เป็นโรคไตอาการแบบไหนที่ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาไตวายไตเสื่อมโดยเฉพาะไตวายไตเสื่อมระยะท้ายๆซึ่งไตเนี่ยเริ่มทำงานได้น้อยลงนะคะถ้าเรามีอาการเหล่านี้นะคะมันจะเป็นตัวทำให้เราเนี่ยเสี่ยงมากๆเลยที่จะมีอาการที่รุนแรงและเสียชีวิตได้นะคะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมห้าอาการสำคัญนะคะถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อมนะมีหนึ่งในห้าอาการนี้ให้รีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะเพราะอันตรายมากๆนะคะถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะว่ามันมีอาการอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับอาการที่หนึ่งนะคะก็คืออาการท้องเสียนั่นเองนะคะหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องท้องเสียจะมาด้วยอาการถ่ายเหลวคลื่นไส้อาเจียนหรือมีอาการปวดมวนท้องมีไข้สูงนะคะถ้าหากว่าเป็นคนทั่วๆไปที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อมเนี่ยเราอาจจะแก้ไขอาการเบื้องต้นด้วยการดื่มน้ำเกลือแร่หรือว่าผงเกลือแร่ โอ อาร์ เอส เพื่อชดเชยน้ำหรือว่าชดเชยเกลือแร่ที่เราสูญเสียไปนะคะแต่ในคนไข้โรคไตซึ่งไตทำงานได้น้อยลงนะคะถ้าสมมุติว่าเรามีการสูญเสียเกลือแร่และใครที่ดื่มเกลือแร่ โอ อาร์ เอส ชดเชยเข้าไปในผงเกลือแร่ โอ อาร์ เอส เนี่ยจะมีเกลือแร่โซเดียมโพแทสเซียมเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยอยู่ในภาวะไตวายไตเสื่อมระยะท้ายๆนะคะไตเนี่ยขับเกลือแร่เหล่านี้ออกจากร่างกายได้น้อยนะคะถ้าเราดื่มผงเกลือแร่ชดเชยเข้าไปเยอะจนเกินไปอาจจะทำให้ระดับเกลือแร่ในร่างกายเนี่ยมันเพิ่มสูงผิดปกติได้นะคะซึ่งเกลือแร่โพแทสเซียมหลายๆคนน่าจะทราบแล้วอันตรายกับคนไข้โรคไตมากๆเพราะมันจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะและถ้าสูงมากๆอาจจะทำให้หัวใจวายและเสียชีวิตได้นะคะและเกลือแร่อีกตัวหนึ่งก็คือโซเดียมนะคะอันนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยความดันโลหิตสูงได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีอาการท้องเสียและมีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อมพี่การแนะนำว่าให้พาตัวเองไปโรงพยาบาลจะปลอดภัยที่สุดนะคะอาการที่สองนะคะถ้ามีเนี่ยอยากให้พาตัวเองไปโรงพยาบาลเช่นเดียวกันก็คืออาการคลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลาทานอาหารได้น้อยนะคะจนมีอาการเพลียนะอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดเมื่อเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆและเราเนี่ยมีอาการคลื่นไส้ผะอืดผะอมอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากของเสียในร่างกายเนี่ยมันสูงมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยให้ตัวเองเนี่ยทานอาหารได้น้อยนะคะน้ำหนักเราก็จะลดลงเรื่อยๆถ้าเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยให้น้ำหนักลดลงเรื่อยๆค่าการทำงานของไตก็จะลดลงด้วยนะคะซึ่งอันนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องฟอกเลือดเร็วขึ้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่แบบว่าคลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลาผะอืดผะอมกินอาหารได้น้อยจนเริ่มมีอาการเพลียมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักลดผิดปกติอันนี้แนะนำปรึกษาแพทย์นะคะและมาถึงอาการที่สามนะคะถ้ามีรีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยก็คืออาการน้ำท่วมปอดนั่นเองอาการน้ำท่วมปอดเนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือเวลาที่เรานอนราบนะคะเราจะรู้สึกว่าหายใจลำบากหายใจแน่นหายใจเหนื่อยนะรู้สึกว่าหายใจไม่สะดวกแต่พอลุกขึ้นนั่งเนี่ยอาการเหล่านี้จะดีขึ้นนะคะอันนี้เนี่ยเกิดจากที่เวลาที่เราเนี่ยเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆเนี่ยฉี่เริ่มออกน้อยตัวเริ่มบวมมีน้ำขังอยู่ในตัวเยอะนะคะซึ่งอันนี้จะทำให้น้ำเนี่ยไปขังอยู่ในปอดปกติในปอดควรจะต้องมีอากาศนะคะไม่ควรจะมีน้ำแต่พอมีน้ำเข้าไปแทนที่ จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าหายใจเหนื่อยนอนราบไม่ได้ และถ้าเป็นรุนแรงอาจจะทำให้เราเนี่ยหายใจวายและเสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สังเกตอาการตัวเองเหนื่อยนอนราบไม่ได้แต่ลุกขึ้นนั่งแล้วดีขึ้น นั่งหลับแล้วดีขึ้น อันนี้อยากให้พาตัวเองไปโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ และอาการที่สี่นะคะก็คือมีไข้สูงนะอาจมากกว่า สามสิบแปดจุดห้า กินยาลดไข้แล้วไม่ดีขึ้น หรือไข้ลดลงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วกลับขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยอาจมีการติดเชื้อในร่างกายที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ สิ่งที่เรากลัวในคนไข้โรคไตนะคะ โดยเฉพาะไตวายไตเสื่อมระยะท้ายๆก็คือมีการติดเชื้อในเยื่อหุ้มปอดหรือว่าเยื่อหุ้มหัวใจ ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ ถึงอาการที่ห้านะคะ ก็คืออาการแน่นหน้าอกนะคะ รู้สึกเหมือนมีของหนักๆเนี่ยมาวางทับที่หน้าอกนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นทั้งในช่วงที่นอนแล้วก็ในช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่ทั่วๆไป ซึ่งในคนไข้โรคไตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากภาวะโพแทสเซียมสูง หรือว่าเกลือแร่โพแทสเซียมที่มันสูงผิดปกตินั่นเอง ใครที่มีอาการเหล่านี้นะรีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเช่นเดียวกันนะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ ห้า อาการอันตรายของคนไข้โรคไตนะ ที่ถ้าหากว่าใครมีเนี่ยต้องรีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลย เดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามันมีอาการอะไรบ้างนะ หนึ่ง มีอาการท้องเสียนะคะ สอง คลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลากินได้น้อยอ่อนเพลียน้ำหนักลดผิดปกติ สาม มีอาการน้ำท่วมปอดนะคะ เหนื่อยนอนราบไม่ได้ สี่ มีไข้สูงนะคะ มากกว่า สามสิบแปดจุดห้า กินยาลดไข้แล้วไม่ดีขึ้นหรือดีขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ และสุดท้ายอันที่ห้า มีอาการแน่นหน้าอกเหมือนมีของหนักเนี่ยมาวางทับอยู่ที่หน้าอก หรือมีสายยางมารัดอยู่ที่หน้าอกนะคะ แนะนำว่าพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลย อันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรวยจะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ